ผู้ชมในหนังสือเกม Avatar World Pazu นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะดูบ้านเขาอีก อีกหลังใหม่ในภาคที่สอง นี่ครับมีอะไรบ้าง นี่ค่ะบ้านเขาอีกภาคที่สองแล้วเนื่องจากขอดูในภาคที่หนึ่ง เหมือนที่เราไปดูนะจากเรื่องนี้ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะดูภาคที่สองครับผมไปชมได้เลยครับ นะ วันนี้เรามาดูที่ภาคที่สองนะฮะ จำได้ไหม ภาคที่เคยเห็น จะเป็น นั่นคือ ตกแต่งบ้านนะฮะ โอ้โหชุดนี้ด้วยเหรอ ชุดใหม่ด้วยที่นอน จากตรงนี้เลยนะฮะ จะเป็น ตู้เก็บเสื้อผ้า นี่ก็จะมีจียกเข้ามาด้วย นี่เราตรงนี้ก่อนเลย หลังจาก ที่เราดูนะ ก็จะเป็นอะไรนะ นี่จะเป็นเอาก่อนนะ จะเป็นห้องน้ำนะ จะเป็นห้องน้ำแหละ เฮ้ยนอนได้ด้วย ที่นอนได้จริงเลย โอ้แบบห้องนอน เก่งเลย จริงนะ <laughs> นี่ถ้า ก็มีแค่ไหนว่าในบ้านเขาอีกภาคที่สองเนี่ย สุดยอดเลยนะครับ คือจะมีหน้าต่างคือนี่หน้าต่างนี้ก็มาด้วย ส่วนว่าไปคือ เฮ้ยจริงเลยครับสุดยอดเลยนะครับผม โอเคเป็นไงบ้างครับผู้ชม นี่กับบ้านเขาอีกสวยจริง ในสองพันยี่สิบสี่นั่นคือบ้านบ้านชั้นสองนั่นเองครับ ในบ้านชั้นสองคือยากมากเลยที่เกี่ยวกับบ้านชั้นสอง สุดยอดเลยครับผม ขอบคุณครับ ให้เรียกไม่เลยอวตารโมพาโซ เราเรียกเข้าดูที่บ้านเขาอีกเลยนะครับ Kawaii House จะเป็นบ้านใหม่นั่นเองครับผม เฮ้ยถ้าใครอยากเริ่มถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe สิ่งที่ชอบ ติดตามดูได้เลยนะครับ ฮะสำหรับนี้ขอขอตัวแล้ว บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ <laughs> นี่นะ